มื้อวานมื้อก่อนยัง110 120บ่ มื้อนี้100นะครับเด้อ นั่น เอาหลายแห่งรถให้พร้อมแล้ววะ เท่าไหร่ก็เห็ดปวกดิ อ๋อพี่น้องเอ้ย เฮ้ยพี่น้อง เราห้องกะมาพุ่นนะโอ้ยว่าเก็บมาใหม่ๆอู้หน่อไม้ขึ้นเหี่ยวก็มีพุ่นนะเท่ นับบ่ทันเลยเด้อพี่น้องเด้อ จิโป่มปีนี้โตใหญ่ๆครับพี่น้องมื้อนี้ผมมาเกาะติดสถานการณ์ลานดอกจานคือเก่าครับผม ได้ข่าวว่าจิโป่มมาหลายแฮงครับช่วงนี้แดดออกฝนบ่ตก มาหลายจังซี่ราคามันก็ต้องลงเนาะครับเนาะหลังจากมื้อนั้นมาว่าลงล่าสุดแล้ว100ต่อ110 บาท มื้อนี้คาดว่า น่าสิโตละบาทหรือ100โตน่าสิมีบางร้านต่ำกว่า100เนาะครับเนาะลองไปเลาะเบิ่งนำกันก่อนพี่น้อง ว่ามันเท่าใดแต่ว่าเพิ่นว่ามาหลายหลายแฮง พู้นนะแม่เรากำลังยายอยู่พุ่นนะ โอ้ย เบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง100ต่อ100เท่าใดแล้วนะแม่มื้อนี้ นั่น100ต่อ100 บาท แสดงว่าถืกตัวละบาทแล้ว นั่นตัวใหญ่ๆอ้วนๆคือเก่าเด้อครับเด้อมันมาหลาย เข้ามาเด้อครับเด้อ นั่นแม่รวยเรา100ตัว100 บาทแล้ววะ นะ ลังนับกันเลย มา ทางพุ่นก็คือกันแล้วพุ่นเนาะ ทางพุ่นก็กำลังนับเลย เอ้ยนี่ตัวใหญ่ๆ 100ตัว100 บาทคือกันบ่ครับ แม่นบ่เนาะครับเนาะโอ้ยถือตัวละบาทคือกันนะครับ ตัวใหญ่ๆคือกันเลยช่วงนี้มาหลายแฮง100ตัว100 บาท ค่าเพิ่น ถือตัวละบาทเลยครับตอนนี้ ออกหลาย มาหลาย นะ กำลังนับ กับมันแดดมันก็หลายพอมันหลายราคามันก็ลง มันเหย้า เนี่ยพี่น้อง เนี่ยเราจุ่มไว้อยู่พี่ ว่างอยู่พุ่นละ <laughs> แบบโตเหย้าก็มีคือกัน ไปใส่ขี้เอง แบบพวกมันเหย้าเพิ่นก็ให้อีกราคาหนึ่งนะครับ แล้วแบบตัวสดๆนะครับ กำลังนับ
ใส่แล้วใส่ตู้เย็นไว้ หัว มันเหย้า
คึกคักขนาด การค้าการขายถือว่าคึกคักนะครับมื้อนี้ จิโป่มจิหล่อ คึกคักหลาย ตัวละบาทแล้วตอนนี้ตัวละบาท ตัวละบาท นะ ตัวใหญ่ๆ 100 ตัว 100 บาท ถืกตัวละบาทแล้วครับนะ
เจ้าบ่หนู
เห็นครับ ข้างในผมก็แม่นนะ นั่งนับกันอยู่ครับ
สาดเฮาก็มี
แล้วเราก็กำลังนับ ตัวละบาทเลยครับมื้อนี้ 100 ตัว 100 บาท ตัวใหญ่ๆ อ้วนๆ คือเก่า มื้อนี้มาสองมื้อราคาลงมาอีกแล้วครับ เผลอๆ มื้ออื่นมื้อฮือบ่ถึง 100 บ่จัก เที่ยวจอบเบิ่งครับ ราคาขึ้นๆ ลงๆ แล้วเพิ่นแดดนี่แฮงสิคัก ก็ถืกฝนก็สิแพง <laughs> ครับ ราคามันก็ขึ้นมันก็ลงคือแม่ละว่านั่นแหละครับ มาเบิ่งสอบถามเบิ่งเรื่อยๆ เนี่ยเรากำลังสิเทอีกแล้ว พู้นนะ เต็มอยู่แม่นเบิดเลย 100 ต่อ 100 เท่าไหร่ละแม่มื้อนี้
บาทเดียวเด้อ
100 ต่อ 100 คือกัน
บาทเดียว
โตละบาท โตใหญ่ๆ เลย ใหญ่ๆ อ้วนๆ เอ้ย นับกันสดๆ มาเด้อ มาเด้อ มื้อวานมื้อก่อนยัง 110 120 บ่ มื้อนี้ 100 นะครับเด้อ นั่น เอาหลายแฮงลดให้พร้อมแล้ววะ กระสอบทั้งหลังน่ะแม่นเบิดบ่เหลืองๆ นี่ครับ
แม่นจ้ะ แม่น
มื้อนี้มาหลาย
น้ำท่วมมาเอาโลดมื้อนี้
เฮ้ย ครับผม พูด กระสอบหนึ่งก็แม่น พูดแล้วนับแล้ว เราไปวางยายไว้ข้างบนกับแม่นเด้อครับเด้อ 100 ตัว 100 บาท ตัวใหญ่ๆ อ้วนๆ เลย ตัวละบาท ตัวละบาท โอ้ เรากำลังนับ
ผู้เพิ่นไล่เด้ เพิ่นก็ซอยเพิ่น
นับโลด <laughs> นับก่อนเลย แม่นเบิดเด้อ ทั้งหลังเพิ่นพุ้นน่ะ โอ้ย อันนี้ก็ถุงจิโป่มบ่แม่นี่ เฮ้ย หยังใหญ่ๆ นี่
แม่นๆ นับแล้วล่ะ นับแล้ว
โอ้ นี่นับแล้ว
จ้า
ป๊าด เพิ่นใส่ถุงใหญ่เลยอันนี้ พุ้นน่ะ โอ้ อันนี้ก็แม่น เพิ่นนับแล้วอยู่ในนี่ โอ้ย โอ้ มื้อนี้มาหลายเด้อครับเด้อ โตใหญ่ๆ เลยพุ้นน่ะ ปีกเต็มเลย ตัวละบาทเด้อครับมื้อนี้ ราคาถูก ตัวละบาท ตัวละบาท เฮ้ย หลายครับพุ้นน่ะ เข้าไปข้างในแฮงมีแต่จิโป่มจิหล่อเรียงเต็มอยู่ เฮ้ย ออนซอน พุ้น เรียงยายอยู่พี้ก็ มีแต่ออเดอร์ลูกค้าสั่งเรียบร้อยแล้วครับ จัดให้ใส่ใบตองให้มันหมุนพร้อม เดี๋ยวสิกัดกัน พนักงานนับ พนักงานใส่ขี้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ คือจั่งเห็นเห็ดปวกอยู่หน้าร้าน โลเท่าใดล่ะเห็ดปวกมื้อนี้ พาไปเบิ่งเห็ดปวกลาวพี่น้อง เห็ดปวกหลายเด้อมื้อนี้ เรามีเห็ดปวกนำ จิโป่ม 100 ต่อ 100 เท่าใดล่ะก่อนมื้อนี้ <laughs> 100 ต่อ 100 นำหมู่เพิ่นแล้วว่า เฮ้ย ตัวละบาท ตัวละบาทแล้วว่า พี่ มาเบิ่งเห็ดปวกลาวมื้อนี้ อุ้ย เราได้เห็ดปวกมานำเด้อมื้อนี้ อุ้ย ดอกงามๆ เลย เห็ดปวก เห็ดปวก ปลาน้อยอีหยัง ห้วย สร้างว่าตัวน้อย ปลาเพี้ยน้อยแล้วว่ะ เฮ้ย เท่าใดก็เห็ดปวกดิ อ๋อ พี่น้องเอ้ย 380 บาท ดอกงามๆ งามๆ กำลังเป็นตูมเป็นตีมเลย 380 บาทพี่ ปลาเพี้ยน้อยเรามีสองตัว จะแม่นน้อยคัก ปลาเพี้ยเราสองตัว คือเก่าครับ ร้านเฮียไก่แก้วแหวว บรรยากาศก็เริ่มคึกคักขึ้นจักหน่อยหนึ่งครับ เพราะมื้อนี้จิโป่มจิหล่อหลาย จิโป่มจิหล่อกำลังมา แล้วก็เถือกๆ พี่ เต็มอยู่พุ้นเนาะ โอ้ย ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ ตัวละ 100 ถุงละ 100 บาท 100 โตเด้อพี่น้องเด้อ 100 โตต่อ 100 บาท เฮ้ย 100 โต 100 บาทเลยครับ ถืกกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ตัวละบาท ตัวละบาท พู้น เบิ่งข้างหลังเราสินับแล้วบ่มื้อนี้ <laughs> ปลากระบืนมาฟังพี่แล้วบาดนี้ เห็นไหมพี่น้องเอ้ย ปลาบืน เว้ย หอยดง หอยเดือ หอยหอม หอยโข่ง เห็ดแล้วก็มีนะครับเด้อ บักหอยอันนี้โลเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย 80 บาทเด้อครับเด้อ เฮ้ย มื้อนี้จิโป่มหลาย จิโป่มหลาย โอ้นะ เออ โอ้ เราได้ปลาค่าว โอ้ บ่แม่นปลาอัน คือ
ราคาลงหลาย
คล้ายๆ ปลาค่าวเนาะ
โคบ
ปลาขบ <laughs> ปลาขบมันแพงกว่าปลาค่าวบ่ครับ
แม่น เคิ่งต่อเคิ่งอยู่
โอ้ ปลาค่าวนี่ปกติพี่ขายโลเท่าไหร่ ปลาขบเด้บาดนี่ ปลาขบ 300 กว่า
ปลาค่าว 200 นี่ 25
โอ้ แต่ว่ามันคล้ายๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันเป็นปลาขบ เบิ่งปากมันดิ มันกับสัง มันเป็นสะง่อยขึ้นเป็นตะขบอีหลีสมซื่อ ปลาขบ แต่ว่ามันคล้ายๆ ปลาค่าว ปลาเสี่ยม ปลานาง ปลาตระกูลเดียวกัน อันนี้โลละ 250 เนาะครับเนาะ ได้มาสองโต
100 จ้า 100 โต
จิโป่ม 100 โต ต่อ 100 บาทครับผม มื้อนี้ถูกที่สุด ตัวละ 1 บาท แบบใส่ขี้ก็มีแล้วครับผม ใส่ขี้นี่เฮาก็ 100 โตคือกันบ่ครับ จักบาทครับ โอ้
ค่าใส่ 10 บาท
ค่าใส่แค่ 10 บาท โอ้ย
เอาอยู่บ่
ใครกว่าสิเอาไปใส่เองเด้อพี่น้องเด้อ เทื่อสิเอา มันต้องเอาอยู่หม่องคอออกนำ เทิงก้นเทิงคอ ค่าเขาเจ้าใส่ให้เพิ่นเอาแค่ 10 บาทพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เฮ้ย แต่ว่าจิโป่มตัวละบาท ตัวบักใหญ่หนึ่ง ช่วงนี้เพิ่นแพงๆ 103 104 เนี่ยมีแต่จิโป่มน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้จิโป่มใหญ่ตัวอ้วนๆ เลยพุ้นนะ หัวแดงจึ่งขึงตัวละบาท เฮ้ย มาหลายอีหลี พุ้น บ่มีหม่องวางจนวางไว้นำถัง ยายไว้นำพื้นพุ้นละ เล่าก็ได้ พนักงานใส่ขี้ก็ใส่อย่างเดียวแม่เรา <laughs> บ่ได้มื่นหูมื่นตา <laughs> โอ้ พนักงานใส่ขี้แล้วอะ <laughs> เนี่ย เห็ดเล่าก็มีนะพี่น้องเด้อ เห็ดปวกน้อยก็มี พุ้น ข้างหลังเป็นพนักงานล้างหอย <laughs> พนักงานล้างบักหอย
เพราะว่าซื้อมาเพิ่นมาสรุปคือกันเนาะเผื่อ เอามาอีกเด้อ นี่เด้อ
แม่มีตามมา
เอาอีก
เออ เจ้าก็นัด
เอาอีก 13 เด้อ
ยังเท จิโป่มโตละบาทครับมื้อนี้ 100 ตัว 100 บาท <laughs> ย้ายหม่องแล้วมันคับแคบ <laughs> ย้ายหม่อง ย้ายหม่อง เฮ้ยพี่น้อง เราห้องกะมาพุ้นนะ โอ้ย ว่าเก็บมาใหม่ๆ อู้ หน่อไม้ขึ้นเหี่ยวก็มีพุ้นนะ ไป เดี๋ยวแนวหนักไปให้เด้อ โอ้ นั่นก็แม่นพร้อม โอ้โธ่ เฮ้ย ไปหม่องใดบัดเนี่ย ข้างนั่งทางพุ้นบ่ เอา ไปพี่น้อง เห็ดพุ้นนะ โอ้ย เห็ดไปซอยลาวก่อน ลาวห้องกะมา มา สามกะตากับกะละ โอ้ย สองกะตากับกะละมังหนึ่ง เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก แล้วก็มีพวกเห็ดละโงกจักหน่อย ไปหาเห็ดพ้อหน่อไม้ ไปหาเห็ดพ้อหน่อไม้ หรือไปหาหน่อไม้พ้อเห็ด
ไปหาหน่อไม้
โอ้ อยู่
เห็ดมาแล้วไปหาหน่อไม้
มันอยู่เป็นหมู่ใต้กอไผ่บ่จักนี่ เห็ดปวกเจ้า เห็ดปวกน้ำแกง พี่น้อง นี่ เห็ดละโงกเพิ่นจนบาน เก็บฮอดยอดผักติ้วมา เห็ดปวก เฮ้ย
เก็บมาใหม่ๆ
กะตากะตามาใหม่ๆ เลย ไปหาหน่อไม้พ้อเห็ดแล้วว่ะ เกือบแม่นบ่เอา เพราะว่าตั้งใจไปหาหน่อไม้ <laughs> ไม่มีเวลานับเลย จิโป่มโตละบาท มันตอนร้อยละ 30 40 นี่นับดีคัก เพราะโตละบาทบ่หัวซ่ามันเลยพี่น้องเอ้ย คนซื้อก็บ่มา เพิ่นขายจังได๋บุครับ เพิ่นก็มา ถือมาไว้ว่างหั่น เพิ่นก็ออกมาแตะป่า แม่นครับ มีแต่อันเห็ดปวกตูมเพิ่นว่า เนี่ย โตละบาท โตบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ พี้มันหลีอยู่ในพี้ละ มันแม่นบ่มีเด้อจิโป่ม เฮ้ย ออนซอน เฮ้ยนะ หน่อไม้เราพี่น้องเอ้ย เราไปหาหน่อไม้ แล้วเราไปพ้อไอ้อีหยังเกาะ เห็ดปวกอยู่ใต้ป่าหน่อไม้ <laughs> ได้สามตาเลยเนาะเห็ดปวก หมาน คนมันหมาน ไปหาหน่อไม้พ้อเห็ด นี่ เราก็มา หน่อไม้ก็พ้อหน่อไม้พุ้นนะ มันซ่อน
เห็ดปวก
เดี๋ยวเราก็สิมาย้ายเฮ็ดเป็นธง บ่ได้ขายเป็นโล เฮ็ดเป็นธงละ 100 200 ก็ว่าไป อยู่ข้างลาดน้ำนี่แหละครับมื้อนี้ เพิ่น
นี่ดิ สิไปเสียไปใส่เพิ่นเอามาใส่หม้อหอย
นับบ่ทันเลยเด้อพี่น้องเด้อ นับบ่ทันเลย ขอก่อนสี่ ขอก่อนหก เอาใบตองใส่ให้มันนำ เพื่อมันจั่งบ่กัดกัน โอ้ เพราะมันโตใหญ่เลย เกือบเต็มถุงเนาะ 100 โต
เอาใบไม้ใส่ดำก็ดีเด้เนาะ
<laughs> มันจั่งบ่กัดกันเนาะ ผมว่าแม่นเนาะ
จ้า
<laughs>
มาเลยจ้ะ
ใส่ไว้นำจักหน่อยโลด พุ้นน่ะ ลี้อยู่ใต้ใบตองพุ้น
ห่าวคือแม่ค้านี่เด้อจ้ะ
ห่าวดองดอง
ให้มันห่าวๆ แล้วมันจั่งขายง่าย
ว่าจิโป่มห่าวแล้ว แม่ค้าห่าวก่อแล้วว่ะ
แม่นจ้ะ ยามมื้อแลงยังห่าวค่ะ
ยามมื้อแลงยังห่าว ยามเฮ็ดเวียกนี่บ่ห่าวปานใด
ถืกช้างถืกเสือแน่ก็ห่าวตัวยามมื้อแลง
แม่นเบิดกระสอบเล่าพุ้นนะ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ นับนำก็บ่ทัน ลูกค้าก็ท่าเอา ราคาดีหลายปีนี่ ดีสำหรับคนซื้อเด้อพี่น้อง <laughs> คนขายมันสิดีบ่บุปีนี้ แต่ว่าดีสำหรับคนซื้อ ดีสำหรับคนซื้อหลาย ปีกายมันบ่ลงฮอดตัวละบาทเด้เนาะ ปีกายเนาะ
บ่ 30
ครับ ปีกายยัง 120 103 ปีนี้ลงมาตัวละบาทเลยเด้อพี่น้อง แล้วตัวใหญ่พร้อมเบิ่งนะ โอ้ ห่าวพร้อม ดีสำหรับคนซื้อครับ ราคานี้ <laughs> คนขายบ่ดีปานใดแล้วว่ะ <laughs> ปีกายว่ามันถืกมันก็ลงมาอยู่ร้อยละ 120 103 นะครับ ปีนี้ลงมา 100 ต่อ 100 ถืกตัวละบาทเลยครับผมนะ คนก็ถือว่าคึกคักนะครับ ย่างเลาะไปพุ้นนะ จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย มันสดอีหลีเด้ ขึ้นมาใหม่ๆ แล้วก็นับเลยนะ 100 โตต่อ 100 บาท โตละบาท มันซ่อนหลาย จิโป่มปีนี้โตใหญ่ๆ เลย เรานับแล้ว เราท่านได้นับ เอาพี่น้อง เฮ้ย คนกำลังเริ่มมาแล้วนะครับเด้อ คึกคักหลายมื้อนี้ จิโป่มราคาถูกหลายครับพี่น้อง ตัวละ 1 บาท ถ้ามันแดดๆ ร้อนๆ ฝนบ่ตกจังซี่นะ คาดว่าต่อไปมื้อสองมื้อนี่ 100 โตสิบ่ถึง 100 บาทดอกพี่น้อง แต่ว่ากะราคามันก็ขึ้นๆ ลงๆ นะครับ มาสอบถามแม่ค้าเบิ่งได้ มาเลาะเบิ่งได้ครับผมนะ โรงเห็ดปวก
เมาอ่อนแล้วค่ะเด้อ วันนี้บ่มีทุเรียน
<laughs> มื้อนี้นับอยู่ข้างใน
จ้า 40 ครึ่งกิโลจ้า
เห็ดก็มีนะครับเด้อ หน่อไม้นี่เฮ็ดถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
50 บาท
50 บาทนะครับเด้อ หน่อไม้หน่อบักใหญ่เหลือง เออ เห็ดปวกถุงละ 100 ของเรา
ปูจักบาทนี่
ปูนาพุ้นนะ 50 บาทพุ้น ในตาเรายังใหญ่บ่ทันแล้วนะครับ ยังเห็ดตะไคร้ แล้วห้องก็มา คอยเฮ็ดเรื่อยๆ ย่างเข้าไปทางในก็สิแม่นจิหล่อจิโป่มล่ะครับ หนังแห้งหนังเค็ม ปลาแห้งหน่อหวาย ปลาลงปลาร้า นี่เบิดครับ ย่างเข้าไปข้างในนำกันครับ
เจ้าก็ว่ามันสิบ่เห็น
อันนี้เขาจะเอาแล้วจ้ะ
เอาไปพุ่นแม่นเบิด
เอาแล้วบ่ นี่บ่ ยังครับ
กำลังเทออก
เอาไปแนกถ่ายรูป
เทออกจากกระสอบกระแยงพุ่นนะ
เอาใบอันนี้สั่งเอามาหลาย
ใส่ไว้บ่ให้เพิ่นกัดกันนะเพิ่นว่า ครับ
ตามสั่งจ้ะ สั่งให้มา
กัดกัน
หลายสั่งหน่อยเอามา รับหลายสาขา อันนี้ได้ขายบ่ได้ บ่ใส่มันก็ตายเด้
ถ้าสิซื้อก็ขายนะครับ
<laughs> ขายฮอดใบตองกุง ขายยันใบตองกุง ใบตองสาด โอ้ อันนี้พี่เอาเบิดเลยแม่นบ่ครับ เอาเบิดแล้ว 100 โต 100 บาทนะครับเด้อ เนี่ย น้อยๆ นี่ก็ขายคือกัน โอ้ย มาสร้างว่า ขายจิโป่มยันใบตองกุงอีก
อันนี้ของเอามาวันนี้
เพิ่งเอามา เพิ่งเทออกจากกระสอบ <laughs> เพิ่งข้ามโขงมา แม่นเบิดเลยกระสอบหลายๆ พุ่นนะ ครับ โอ้ มันหลายมื้อนี้ 100 ตัว 100 บาทคือกันครับ มาพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ลานดอกจานครับ ราคาขึ้นขึ้นลงลง แล้วแต่มื้อครับ แต่ว่ามื้อนี้ 100 ตัว 100 บาทครับ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ลานดอกจานบ้านเฮา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับผม โอ้
บ้าน
ที่ว่าได้เห็ด เราไปหาหน่อไม้ เราเลยพ้อเห็ด เจ้าเห็ดทุ่งจักบาทนี่เห็ดปวก
100
100 เด้อครับเด้อ 100 100 คันตั้งใจไปหามันบ่พ้อแล้วว่ะ เราไปหาหน่อไม้เราเลยไปพ้อเห็ด ถ้าตั้งใจไปหาเห็ดนี่บ่พ้อ ไปหาหน่อไม้เหี่ยวพันไปได้เห็ดปวก
เบิ่งก็เบิ่งเฟซที่ล่ะไอ้
เบิ่งนะ
เฮ็ด
โอ้ หมุนไปไปพ้อ
เขมราฐ
โอ้ ไปพ้ออยู่ในหั่นบ่ ไปพ้ออยู่ในป่าไอ้หยังเกาะ ป่ากอไผ่นี่บ่เห็ดเจ้า
แล้วก็เบิ่งเฟซข่อยที่ละสาม
อ๋อ โอเค โอเค ชื่อหยังเกาะ
สามล้อเขมราฐ
โอ้ เพิ่นก็ถ่ายเห็ดนำ
แม่น ข่อยใส่เสื้อสีหยัง แต่ว่าใส่สิ้นสีชมพูอุ้มขันบาตร ขันใส่บาตร
เรากำลังนับตัวละบาทคือกัน 100 ตัว 100 บาท จิโป่ม แต่ว่านี่เห็ดปวกเรากำลังเลือก ดอกบานดอกตูม ท่งละ 100 เด้อครับเด้อ ท่งละ 100 โอ้นะ
บานไวๆเนาะ
เอ๊ะหยังอีกละบาดพุ่น เทิงบักหอยเทิงเห็ดไฟนะ
บาทได้เสร็จ
เห็ดปวกนะ
โอ้ ใช่
<laughs> ครับ เอาเลยครับ เอาเลยครับ เห็ดปวก 120 บ่ครับ เห็ดปวก 120 เอ้า หน่อไม้จนขึ้นลำขึ้นเหี่ยว คือเราเหมาเบิดเลย ถุงละ 100 ตัว 100 บาทครับผม ร้านดอกจานมื้อนี้ จิโป่มตัวละบาท อ้าว นั่นก็มาคือกัน กำลังนับ 100 ตัว 100 บาท จิโป่มหลายครับมื้อนี้ ร้านดอกจาน